อยู่ว่าคุณโอมใจร้อนรีบเติมแล้วกิจกรรมมันก็มาแล้วคุณโอมก็เข้ามาเลยผมก็เลยบอกว่าคุณโอมสายยาก
อ๋อ อ๋อฮะ
ว่าไง เอ้าไอ้เหี้ยตายอ่ะ
มันโดนปรับ rate ไปไหนเฮียแบบน่าจะแบบว่าเปิดได้ของกากบ่อยเลยอ่ะถ้ามันแถมเยอะ โดนปรับ rate แน่นอนอย่างนี้เฮียขอออกอย่างนี้ไอ้สัส อย่างนี้ปรับ rate แน่นอน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ในกล่องจะมีอะไรบ้างครับจูด้าเนี่ยครับ
33กล่องไอ้เหี้ย
ในกล่องจะมีอะไรบ้างเหรอครับ
ก็มันก็มีรูปให้ดูนะ มันว่าออกอะไรบ้างอ่ะคุณก็ไปดูดิ
ดูในเว็บเหรอครับ
ไปบ้างผมเอามาให้ดู
ไอ้สัสตายใน ตายใน ตายในไนท์แม่62จนใบชุบจะ หมดแล้วเนี่ย
ผมส่งมาให้ดู
ส่งมาให้ทาง direct message แล้วครับ
เจ้างั้นเหรอไม่เสือส่ง
แต่เอา direct ครับ
ลงกิวส่งมันไม่คนในดิสเราก็มีไม่ใช่เหรอ
ส่งในเนี่ยนะครับ direct message ของผมครับของ Discord นะครับ
ไม่ใช่ในดิสมันก็มีบอกไม่ใช่เหรอไอข้อมูลเกมเขาส่ง
ในดิสของกิวอะครับดิสของกิวอะครับ
ข้อมูลกล่อง GC
ดิสกิวใช่ไหมครับผมจะได้เข้าไปดู ไม่ใช่ดิสกิวดิสเราใช่ไหมครับ
ดิสเราเนี่ยกล่องรวมกล่องสุ่ม GC ผมรู้ละ
ผมออกไปดูนะผมขอ ไอ้ ตบดันนี้ก่อน ลองไปดูนะ อันนี้คุณโอมส่งมาแล้วใช่ไหมครับ
ส่งมาแล้วลองดูในช่องแชท ตรง Discord
ช่องพิมพ์คุยทั่วไปใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ช่องพิมพ์คุยทั่วไปช่องรวมกล่องสุ่ม GC
รวมกล่องสุ่ม GC
อันล่าสุดเลยแชทล่าสุดที่ผม
Magic Primer นี่คืออะไรครับ Magic Primer ที่มันเป็นหนังสือสมุดสีแดงๆอะครับ
หน้าสมุดสีแดง
Magic Primer เนี่ยครับ200ครับ
ใช่ไง
ใช่ปะมันเป็นสมุดสีแดงๆใช่ปะ
อ่า มันคือเกลือครับมันคือ
มันคืออะไรเหรอครับ
ของเกลือ
อ๋อคือเกลือ Chaos Stone ก็คือเกลือ ใช่ครับ
ไอ้สองอันแรกอะ เกลือ
Chaos Stone ก็เกลือ
มันต้องได้
แล้วก็มีหินบวก16บวก 17บวก18
อ่า มันต้องได้ไอ้พวกนั้น
แลก skill book 30วัน ใช่ปะไม่ใช่ดีกว่า
ไม่ใช่ไอ้
อะไรวะใช่
กดอันนั้นก็ขยะอันนั้นก็ขยะเหมือนกัน
เพิ่ม slot skill book ใช่ไหม
ง่ายๆคือในเนี้ยขยะหมดเลย
อ๋อ
จะต้องได้เพชรรัวๆต้องได้เพชรจะต้องได้หินตีบวกจะต้องได้ใบ
อ่าใช่ใช่ เพชร2,400
จะต้องได้ใบ ticket เท่านั้นคือมันของสุ่มของดีอ่ะมันของมันเกลือง่ายๆเลย
แล้วก็จะมี พรีเมียม พรีเมียมไม่คืออะไรครับ premium item ticket เนี่ยครับคืออะไร
ก็นั่นแหละของดี ต้อง
มาว่าทำอะไรได้เหรอครับ
มันไว้แลกชุดแฟร์แลกของอาวุธแลกประดับพวกนั้น
อ๋อ แล้วก็มีกันแตกขั้นแปดกันแตกขั้นเจ็ด แล้วนี่อะไรกันแตกขั้นสองเหรอกันแตกขั้นสาม
มันต้องขั้นสามเท่านั้นอ่ะขั้นสองมาก็คือขยะ
วีด้าจูด้า weapon วอยจูด้าก็ไม่ดีใช่ปะ weapon สามอย่างเนี่ย
ได้อยู่พวกไอ้พวกกล่องบุรพอขายได้แต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนี้ไง
อูจะได้สกายหนึ่งสกายสองก็หล่อเลยเลย
เอ้ยสกายออกยาก rate ออกยากสกาย rate
แต่ก็คือที่วาดฝันไว้ก็คือมีเพชร กับหินใช่ปะ
หิน หินบวก18จะต้องออก ผมที่คือหวังเยอะคือหินบวก18แต่มันออกยากมาก แต่ว่า step 3ไม่ออกเลยคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แต่ถ้าออกทีก็หล่อเลยเห็นบวก18ใช่ไหม
มันเคยออกแล้วรอบนึงแต่มันออกยากเลยมันออกยาก
ออกทีก็แอคเลย
มัน
ก็ได้เท่าไหร่ครับ
ก็ไม่แอคอะเพราะเราก็หมดไปเยอะมันควรจะออกอะ ผมบอกเลยผมเติม
มันขายเท่าไหร่ครับ
ก็1,000เดียวเองผมเติมตั้งหลายพันเติม อีกเดือนนี้ก็หลายหมื่นแล้วแต่ว่า มันไม่เคยขับคุ้มอ่ะมันขาดทุนอย่างเดียวอะ
แต่มันก็ตามธรรมชาติอะนะต้องเข้าใจใช่ไหม
นี่ไงบวก18มาแล้วก้อนหนึ่ง
เฮ้ย ผมต้องพูดบ่อยๆวะเนี่ยผมไม่ได้ผมบวก18จะได้ออก
แต่ว่าเนี่ยผมว่าขาดทุนอยู่ดีอะคุณ <laughs> ไอ้เหี้ยคือตอนนี้ไม่ดีใจแล้วเพราะว่าเปิดไปเยอะมากแล้วมันแบบว่า มันไม่ดีใจเพราะว่าตอนนี้เปิดไปเยอะมากแล้วมันรู้สึกว่าผมจะขาดทุนแน่นอนอะเข้าใจไหม
ไม่คุ้มทุนแล้วใช่ปะ
ไม่คุ้มครับไม่คุ้มเพราะว่าผมขาดทุนไปเรียบร้อยแล้ว ผมรู้เลยว่าผมขาดทุนแล้วเพราะว่าตอนนี้เปิดไปครึ่งนึงแล้วว่าของยังออกกากๆอยู่เลย มันเกลือมากเลยมันเพิ่งมันมีของดี2ชิ้นอะแรง3กับไอ้โบสิบแปดอะเพิ่งจะมีของดีมาออกอะเปิดไปครึ่งหนึ่งแล้ว ผมหวังนะผมหวังโบ18อีกก้อนหนึ่ง แล้วจริงๆผมหวัง
ผมหวัง
แรง step 3อะอย่างต่ำ10ก้อนอะแต่นี่มันออกมาแค่ก้อนเดียวอะ ผมต้องการ step 3 ผมหวัง
ผมหวังเลย
step 3เยอะมากเลยอะ เพราะว่าผมจะต้องไปตีบวก20ไง บวก 18
อ๋อคือการเอากันแตกไปตีกัน20ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ผมไม่แคร์เรื่องบวก18นะที่ผมแคร์จริงๆคือ V3 แล้วก็หิน rank 3ที่ผมต้องใช้จริง
แรงสามมันเอาไว้กันบวก20ใช่ไหมครับ
ๆบวก18มาอีกก้อนละ เดี๋ยวเริ่มรู้สึกแล้วเริ่มรู้สึกแล้ว
เฮ้ยนี่ไง เนี่ยเพราะคำพูดของผมหรือเปล่าไม่ใช่ไม่เกี่ยว
เริ่มรู้สึกแล้วเริ่มรู้สึกแล้ว เริ่มรู้สึกว่ากูจะเข้าทุนละ จะเท่าทุนนะจะเท่าทุนนะ
ถ้าออกมาอีกก้อนหนึ่งอะโอ้โห หล่อนะแอคเลย ถ้าออกมาอีกก้อนหนึ่งคุณต้องแอคนะ คุณต้องขิงนะ
จะขิกยังไงวะเฮียก็ป่าเปิดไปเยอะเลยเฮีย จริงเฮียแล้ว ผมว่าผมก็ขาดทุนไปเยอะนะเว้ยไอ้เฮีย ให้ผมได้คุ้มบ้างไอ้เฮียกูขออีกก้อนมาไม่ขอเยอะขอพูดไปอีกก้อน
กูขออีกก้อนมาพังมึงตะกายมาโอ้โห
สกายไม่ออกอะผมว่าไม่มีทางออกเลยนะสกายอะเพราะว่ามันออกยากอะ แรง3มาอี6ละ ก้อน วันที่6เกลื่อนแต่เต็มคลังผมเลย เก็บไม่ออกเลย
ปืน ปืนมัน fast reload ยังไงนะครับปืน
เฮ้ย18ก้อนเหรอไอ้โคตรคุ้มแล้วว่ะ ผมที่เก็บไม่คุณต้องไป
ผมกระตุก
มันจะมี skill อ่ะ
มาแล้วเหรอ
มันจะมี skill ของปืนอ่ะคุณต้องไป เรียน
fast reload อะ skill มันจะเขียนว่า
อ่าใช่
fast reload ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะผมกด ยิงปกติถ้ากระสุนหมดก็กดยิงก็เติมให้อ่ะ
อ๋อ
เข้าเกมมาคุณกดคลิกเดียวอ่ะจะยิงปืนออกไป
ทำไมผมไม่มี skill ไอ้นั่นน่ะที่มันเรียกทหารมายิงอ่ะ ผมต้องเรียนเหรอ
ต้องเรียนต้องเรียน
ผมไม่มีเฉย เลย
skill สำคัญนะถ้าไม่มี skill book ก็นั้นแบกนะ
แป๊บนึงผมก็ตุก โอม กาตุก
เธอก็รู้ว่าต้องทำยังไง ห้ามมีเพื่อน
ไงบ้างครับผมประกอบการ
<coughs> คุ้มครับคุ้ม
ได้ไหม
ได้ครับได้
ได้บวก18อีกก้อนหนึ่ง
ได้สามก้อน
เฮ้ย นี่นะคุณต้อง อันนี้นะ เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณต้องอะไรวะเรียกอะไรวะ ลืมเลย ช่างเมื่อลืมไปแล้ว เพราะไอ้นี่ของผมเปล่า วาสนาของผมเปล่าไม่เกี่ยว ผมไม่ได้เปิดกระชับ
เป็นเพราะว่าคุณให้กำลังใจผม
เหรอ
คุณยังให้ความหวังผมมันสื่อถึงกล่อง
คุ้มไหมถ้าเราได้สามก้อนเนี่ย
เออคุ้มครับปฏิไปประมาณ3,000กว่าก็คือจำนวนเงินที่ผมเติมไป10,000 10,000ที่เขาที่ผมเติมไปก็คือประมาณ3,000 3,300
อ๋อ
ส่วนเงินที่ได้มาตอนนี้ก็คือประมาณ3,000 3,600 3,800เอ้ยเกินนะมา4,000นะจะประมาณ4,000
เห็นไหมเล่า
คุ้มมาคุ้มก็คุณคือผู้ชี้ทางให้กล่อง
ไม่เอานะไม่เปิดเพิ่มแล้วนะ
อ้าว
ผมให้ผม
เปิดเพิ่มแน่นอนแต่ว่าเขาขายของทิ้งก่อน เอาไปทำทุน
แต่นะ
ผมจะพยายามไม่เอาตังค์ผมมาโอนไปเติมแต่ผมพยายามแบบว่าเอาของที่ผมมีอยู่ที่ผมเปิดได้ไปขายไปเทแล้วมาเปิดใหม่
ผมชอบหาเจยุยที่เจยุยถอดแหวนไปขายวะ โคตรหา
แบรนด์อะไรอะ
แหวนนั่นนี่ไง แบบเวลาเขาซื้อขายของกันใช่ปะ แล้วแบบว่าพี่ยุ้ยก็ตังค์ไม่พอเขาบอกว่าเอาแหวนไปขาย แหวนในตัวเขาอะ แหวนในไอดีอะ
อ๋อแหวนไอดีหรือว่าถอดแหวนแต่งงานไปขายที่ผ่านเออนะ
เฮ้ยแหวนในไอดี เอาแล้วมันก็ต้องปลดด้วยไม่ใช่เหรอถึงจะขายได้อะ หรือว่าแหวนที่เขามีมันเก็บไว้ในคลัง
ตอนน่าจะไม่ ถ้าปลดขายไม่คุ้มหรอกน่าจะเป็นแหวนที่มีอยู่ในคลัง
ไอ้คนหนึ่งก็บอกว่าโอ้พี่มันออกยากผมจะเอามันทำไมครับ ผมเห็นเขาคุยกันเรื่องอะไรว่าติมใช่ไหมลงติมแล้วมันมีประดับอันหนึ่งที่มันลด cooldown อะที่มันขายได้1,000 M ใช่ปะ
อืม
ใช่ใช่ไหมผมไม่ได้ผมเพี้ยนผมไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหม
อืมพูดถามว่าอะไรนะ
เต็มที่มันมีประดับลด cooldown อันหนึ่งที่มันขายได้1,000 M อะครับ
ไม่ของติมไม่มีทางแพงขนาดนั้นใครเป็นคนบอกคุณ
มีมันไม่ติมหรืออะไรติมหรือเฮลหรืออะไรสักอย่างอะเป็นประดับแต่ละเป็นประดับชนิดหนึ่ง มีราคาประมาณ1,000 M เขาบอก
คุณ
ประดับลด cooldown
ระดับรถคูลดาวน์แล้วไม่ใช่มาจากติมแล้วมันเป็นของนี่ของเซ็ต ไปได้ใคร
เหรอ
ได้ยินใครว่าเนี่ย
มีคนบอกผมได้ยินมาผมจำไม่ได้หรอก
ไม่
เขาบอกว่า
คนเขามั่วอย่าไปฟังอย่าไปฟังเยอะ ไม่จริงของที่ลงหาได้ในดันไม่มีทางราคาแพงขนาดนั้น
เขาบอกว่าดูดีนะเว้ยมันมีประดับอันหนึ่งที่มันลด cooldown ราคาเป็น1,000 M เลยเขาบอก แล้วอีกคนนึงก็บอกว่าผมไม่ได้สนใจหรอกพี่ผมก็เก็บแล้วผมก็ทิ้งหมดอะเขาบอก อ๋อคือมันเป็นแค่ข่าวลือใช่ป่ะตกลง